สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะเรามาดูบทความนะครับท้าพิสูจน์บทความทำไมคนสุรินทร์เป็นคนอีสานแต่ไม่พูดภาษาลาว ไม่กินข้าวเหนียวนะฮะ อันนี้มันไม่ใช่ความจริงนะนะครับ ผมค้านโดยนะฮะหลายๆคนอาจจะ ไปหาอ่านบทความนะครับแม่ทำไมพูดอย่างจังซี่เนาะนะครับ คนสุรินทร์นะครับเขาบอกไม่กินข้าวเหนียวอันนี้ครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นคนในเมืองหรือเปล่า
น้องพอนะ
<laughs> ถ้าคนในเมืองอาจจะใช่นะผมบอกเลยนะฮะคนสุรินทร์เนี่ยข้าวเหนียวนะครับ
แล้ว เราจะไปที่
นะเป็นอาหารหลักเลยนะฮะ นะครับหลายท่านอาจจะเขียนบทความอยู่ปีปีนี้หรือเปล่านะฮะนะครับไม่ว่ากันนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะลองไปดู อาจจะเขียนบทความแล้วไม่สำรวจทุกๆพื้นที่นะครับตามอำเภอเนี่ยนะแต่ถ้าในเมืองสุรินทร์อาจจะใช่แต่ถ้า คนจังหวัดสุรินทร์ไม่ใช่ครับ บทความนี้เราก็จะมีคนที่ทำ YouTube ไปด้วยนะครับเราค้านเราค้านนะนะครับ ผมคนสุรินทร์แท้ๆนะเราค้านครับเรายังกินข้าวเหนียวอยู่นะ นะครับบางพื้นที่ก็จะเป็นข้าวเช้านะครับ นะแต่บางบางพื้นที่นะครับอาจจะทำ ข้าวเหนียวมันแพงไงนะครับอาจจะขายข้าวเหนียวแล้วไป กินข้าวเจ้าก็ได้ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะครับไม่ว่ากันนะนะครับแต่ยังไงกินข้าวเหนียวอยู่นะนะครับผมบอกเลยนะครับ ผมก็ยังไม่เชื่อว่าคนสุรินทร์นะครับบางพื้นที่ก็ยังกินข้าวเหนียวอยู่นะนะครับ ก็ เขาบอกเขาเล่าประวัติอยู่นะนะครับแต่ผมก็ไม่เอาประวัติมาแล้วกันเนาะนะครับเอาแบบคำง่ายๆนะครับมาฝากคุณกันเลยนะครับ นะครับก็วันนี้นะฮะถึงวันนี้คนสุรินทร์ก็ยังมีลักษณะพิเศษนะครับวัฒนธรรมที่แตกจากวัฒนธรรมอีสานวิถีจารีตประเพณีที่คล้ายคลึงกับชาวเขมร และมีข้อแตกต่างระหว่างชาวสุรินทร์เรียกตัวเองว่า นะครับ เคเมลเยอแปลว่าเขมรสูงอันนี้อันนี้ใช่นะฮะคนสุรินทร์ก็เรียกเขมรสูงเนาะนะครับส่วนกัมพูชาก็เรียกเขมรต่ำเนาะนะครับ ภาษาเขมรสุรินทร์พูดกันไม่เหมือนภาษาเขมรในกัมพูชา อันนี้ไม่เหมือนฮะแต่คล้ายกันนะครับบางคำนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับถามว่า คนเขมรมาคุยกับคนสุรินทร์รู้เรื่องไหมรู้เรื่องครับ วิถีชีวิตนิสัยใจคอของสุรินทร์ ก็ไม่เหมือนชาวเขมร อันนี้ น่าจะเหมือนนะ แต่คล้ายแต่ไม่คล้ายมากนะฮะ นะคล้ายกันนะครับ มูลเหตุของเรื่องราวอาจจะเกิดบรรพบุรุษของชาวสุรินทร์นั้นเป็นชาติพันธุ์ที่เกิดจากการ ระหว่างกุยบวกเขมรอันนี้ใช่ฮะสิ่งยืนยันในเรื่องนี้ก็คือข้อความที่จากฝรั่งนักชาติวงวิทยาแต่งขึ้นหลายเล่มกล่าวว่า มีชนกลุ่มหนึ่งเรียกว่ากุยเลือดผสมระหว่างพวกเวติก พวก กับพวกเมลานีเซียนมีรูปร่างคล้ายเขมรพูดภาษาผสมที่เกิดจากตระกูลมอญหรือเขมร นะครับอันนี้น่าจะใช่นะนะครับก็จะมีส่วนผสม ภาษาอย่างเช่น กุยนะฮะ ภาษาเขมรไปสมผสมกับกุยเนี่ยมันก็จะมันจะมีภาษา กุยเหมือนเขมรก็มีนะฮะแล้วก็มีภาษา เขมรเหมือน กุยก็มีนะนะครับอันนี้น่าจะใช่ ที่ถิ่นดั้งเดิมอยู่บริเวณเมืองเสียมเรียบ กำปงธมก่อนที่ชาวไทยเรียกชาวเขมรเข้าอยู่บริเวณ นั้นเรียกว่า นะครับจริงๆแล้วนะครับ สวยเนี่ยจริงๆแล้วมันมันไม่มีนะเนาะช่วงกรุงธนบุรีนะครับ ก็ถ้าคล้ายๆว่าเราเหมือนตกเป็นเมืองขึ้นของไทยแล้วสั่งนี้นะฮะเขาก็จะส่งสวยอย่างเช่นสุรินทร์อาจจะส่งวัว หกสิบตัวอย่างเงี้ยนะครับหรือจะเป็น เมืองไหนก็ส่งวัวส่งควายอะไรเงี้ยนะครับไปให้เมืองหลวงในลักษณะนี้นะครับ แต่ฝรั่งนะครับ เรียกว่าภาษาเขมรว่ากวม กวยกวยเนาะนะครับภายหลังแต่งได้แต่งงานกับชาวเขมรนะครับ และลาวที่เข้ามาอยู่มีลูกมีหลานไทยจึงเรียกว่ากุยนะครับ มีคำผสมกับเขมรคำว่า สวยเขมร เรียกว่ากุยที่ผสมกับสวยลาวเนี่ย นะส่วนมากก็จะเนี่ยเนี่ยนะครับสวยลาวสวยเขมรเนี่ยแหละนะครับผสมกันอย่างโอ้นี้นั่นจะใช่อยู่นะครับ กุยเขมรกุยเลียวแบบนี้เนาะนะครับก็คือยังยังมีภาษากุยที่คุยกับ ที่ผสมกันก็จะมีภาษานะภาษา ลาว บวกกุยก็มีนะ แล้วก็ภาษากุยบวกเขมรก็มีนะมีเหมือนกันนะฮะนี่คือภาษานะครับเพราะว่าภาษา สวยกับภาษาลาวที่ในประเทศไทยไม่มีภาษาเขียนมันจึงผสมกัน มั่ว <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะฮะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้วัฒนธรรมชาวสุรินทร์นะครับแนวโน้มไปทางเขมร ก็กล่าวกันว่าเมื่ออพยพจากอัตปะแสนปือนะฮะอยู่ นู่นแถวแถวฝั่งลาวเมืองแสน ลาวก็มีกุยนะนะครับ อัตตปือนี่แหละนะฮะกันกุยเลยเนี่ย นะครับแล้วก็แถวแถวจำปาสักก็มีนะฮะแคว้นจำปาสักฝั่งซ้ายของลำน้ำโขงเนี่ยกุยครับ อยู่ระยะแรกนะครับในแรกๆนั้นนะมีแต่พวกกุยทั้งเมืองและมีเขมรอพยพมาประปรายนะฮะหลังจากพวกกุยเข้ามาเป็น นะครับขอบขัตสีมาไทยในกรุงธนบุรีจึงได้ร่วมปราบปรามเขมรกัมพูชาในที่ก่อจลาจลได้ชัยชนะกลับมา พวกเขมรก็อพยพนี่มาอยู่ในเมืองนี้มากขึ้นเออใช่เนี่ยมามาอยู่ในเมืองไทยนั่นแหละนานเข้านานเข้าก็มีความ สัมพันธไมตรีนะครับ ให้ลูกให้หลานแต่งงานกันนะครับทำให้ชาวเขมรอพยพเข้ามามากขึ้นวัฒนธรรม อยู่อย่างกุยจึงผันเปลี่ยนไปทางเขมรพวกกุยก็ กลืนเขมรค่อนข้างเมืองนะครับพวกกุยก็ถูกกลืนถูกต้องครับอันนี้กลืนไปเลยนะ แต่เขมร เขมรสูงเป็นเขมรวัฒนธรรมของของโบราณที่ไม่เหมือนเขมรต่ำในกัมพูชานะครับ อาจจะ น่าจะ วัฒนธรรมก็อาจจะคล้ายแต่ไม่เหมือนเขมรนะต่ำนะนะครับ แต่จะคล้ายนะครับ ข้อมูลนี้นะ หน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า เพื่อประกอบการ ชาติพันธุ์วิทยาพบว่าการใช้วัฒนธรรมทางภาษายอมรับเชื้อชาติประกอบวิเคราะห์สร้างประชากรจากสุรินทร์พบว่าประชากรตะวันออกเฉียงเหนือ เรียกชาวสุรินทร์พูดภาษาลาวสำเนียง เขมรเรียกว่าสวยนะครับอันนี้ก็ สวยนะฮะสวยสวยก็คือจริงๆเป็น แต่สวยจริงๆมันไม่น่าพูดสวยนะว่ากุยก็ได้ส่วนชาวสุรินทร์ก็เรียกชาวอีสานเรียกว่าลาวและปฏิเสธว่าตัวเองไม่ใช่ลาวนะครับใช่นะครับปฏิเสธอยู่แล้วเพราะ เราไม่ใช่ลาวนะเราเป็นคนไทย <laughs> บทความมานะครับตีบทความให้คุณฟังนะครับก็ถือว่า จริงๆแล้วไม่ใช่ฮะข้าวเหนียวคนสุรินทร์กินยังกินอยู่ครับข้าวเหนียวคนสุรินทร์ยังกินแน่นอนนะครับบทความนี้ไปอ่านดูก็ได้ครับ อาจจะถูกบ้างบางส่วนแต่ไม่ถูกทั้งหมด ผมรับประกันว่าคนสุรินทร์ยังกินข้าวเหนียวแน่นอน